เทคนิคจอดรถฉบับมือโปร จอดรถแล้วเปิดประตูรถไปโดนรถข้างๆ แก้ไขได้ง่ายๆเวลาจอดรถให้ดูขอบหน้าต่างตรงนี้ขนานกับที่เปิดประตูรถข้างๆ แค่นี้ก็เปิดประตูมาไม่ชนรถข้างๆแล้ว ถอยรถเข้าซองง่ายๆ แค่สามสเต็ป หนึ่ง จอดขนานคันข้างหน้าหักพวงมาลัยจนสุด สอง ค่อยๆถอยให้ที่เปิดประตูพอดีกับขอบฟุตบาทแบบนี้ สาม หมุนพวงมาลัยกลับมาจนสุดและถอยได้เลย เห็นไหมง่ายนิดเดียว จอดรถเว้นระยะจากคันหน้าดูตรงนี้เลย ท้ายรถข้างหน้าถ้าอยู่ในระยะนี้คืออันตรายมาก ห่างกันแค่หนึ่งเมตร ขยับออกมาในระยะนี้ ห่างกับรถคันข้างหน้าประมาณสองเมตร ถอยจอดไม่ให้ชนฉบับคนไม่มีกล้องมองหลัง ดูตรงกระจกข้าง สังเกตที่เปิดประตู ถอยจนมันขนานกัน แบบนี้ก็จะได้ระยะที่ปลอดภัย เป็นยังไงบ้างกับเทคนิคดีๆที่นำมาฝากกัน ถ้าไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ